นี่แม่นปลากระป๋องของเขาเจ้าว่างหันทุกคนเลยนี่อันนี้ทางเขาลงทุกคนนี่ทางเขาลงนี่เขาจำเป็นต้องได้เฮ็ดตัวนี้ไว้เพื่ออ่านะเขาค่อยมาพวกเขาจะได้เห็นมาแล้วทุกคนมาแล้วนี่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 เอาสวัสดีทุกคน ตอนนี้ค่อยจุดสูงสุดของผู้แห่งนี้ทุกคนเลยนี่ค่อยไปทางลมพุ้นก็จะเห็นทะเลต้นไม้ทุกคนเลยโอ้โหทะเลต้นไม้งามเลยนี่ <laughs> เมื่อวานนี่ค่อยนอนอยู่นี่นี่นี่ค่อยพักพักนี่วานนี่พักได้น้อยเดียวหนึงไหวลมแห้งโพดนอนไหวแล้วลงไปอยู่หัน <laughs> โอ้ยลมแห้งแท้แห้งหวาทุกคนเลยอ่าคอยอยู่นี่ทุกคนเลยอันนี้เป็นบังเกอร์ของทหารทีมในสมัยก่อนทุกคนนี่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 อันนี้นี่เขาเจ้าสร้างไว้ในก้อนปีเจ็ดห้าก้อนพดป้อยนี่นี่นี่อันนี้บังเกอร์เขาเจ้าทุกคนแถวๆนี้เป็นค่ายทหารกันหมดแถวๆนี้นี่แถวนี้ทั้งพุ้นก็เป็นบังเกอร์ทั้งสูงสุดบังเกอร์เขาเจ้ามีอยู่สี่ชั้นทุกคนเลยเขานับเบิ่งเรียบร้อยแล้วนี่เขาเจ้าเอาขี้หินที่มันอยู่แถวๆนี้ฮะนะมาบังไว้นี่นี่นี่เขาเจ้าเลียนไว้เวลาศัตรูมาปุ๊บเขาก็มูบอยู่นี่นะทุกคนมูบอยู่นี่นี่เพื่อกำบังเวลาเขายิงกันปืนมาได้ทุกคนเลยนี่นี่เต็มหมดแถวๆนี้ทุกคนเลยนี่อันนี้ก็แม่ในบังเกอร์เขาเจ้านี่ทหารทีมก็เป็นทหารไม่กล้าบางหันทุกคนเลยเป็นทหารรับจ้าง <laughs> อันนี้นะแม่นหมดเลยนะมันนี่แม่นหมดนะนั่นนะลายได้ทุกคนเลยนี่ทหารเหล่านั้นก็เดี๋ยวนี้ก็ผู้ผู้ยังอยู่ก็บางที่ก็โตนไปอเมริกาก็มีเห็นนะนี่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 ตัวนี้ชัดเจนตัวนี้นี่นี่อยู่นี่นะเขากินทางกแมนนี่เขาก็อยู่นี่นี่นี่แม่นหมดเลยนี่เพราะว่าทหารทิมนี่เขามักอยู่จุดสูงๆทุกคนแต่แถวหูผู้ที่สูงนี่แม่เขาอยู่รถนี่เดี๋ยวทุกคนอันนี้มันอันนั้นคือซีเมนต์กวดแก้วว่ายเขาเจ้านี่นั่นเวลาเขาย่างนี่ต้องระวังทุกคนเลยนี่กวดเหล้ากวดเบียร์เขาเจ้านะนี่มันบริโดเลยทุกคนเลยอยู่แถวนี้หลายหลายเขาย่างเขาต้องระวังเลยคือคล้ายคือกวดเบียร์เบียร์เหล้าหาโมแมนนะทุกคนนะโมแมนเด้เพราะว่าแถวๆอยู่ป้าอยู่ดงพูดแล้วมากินเบียร์อยู่แถวนี้ยังในข้าวสงครามไปเลยทุกคนนี่นี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่ทุกคนนี่นี่คล้ายๆคือกระปิดนี่นะนี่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 อันนี้นี่นี่คือกระปิดใส่ของดองคือประกาศดองมาหั่นเท่านั้นนี่นี่ดิอันนี้มันจักมันฝายังทุกคนนะนี่นี่ คือคือคืออัดของ Dong อย่างนี้นะนี่ นี่อันนั้นนี่ นี่ก็แม่นนี่ คล้ายๆคือโคตรวายนะ ค่อยมาเที่ยวป่าในข้าวเศร้ากว่าปีที่แล้วแถวๆนี้มีมีแต่มิ่นหนึ่งหมดทุกคนนะ พอเห็นตั้งกระปุกกระปุกอยู่แต่ข้อนี้ค่อยมีจับ มิ่นจะคล้ายๆคือตะเกียงที่คือกระป๋องนะนะมิ่นแต่นั้นแถวๆนี้จะหลายเพราะว่าเขาจะมาว่างไว้แถวนี้คนเขาย่านศัตรูเขาจะมาเด้ เดี๋ยวค่อยสียางยางเลาะมึงอีกก่อนคน นี่ถ้าพูดกับแม่นนี่อันนั้นชั้น ชั้นที่สอง โอ้สะอ่อนแต่มันงามทุกคนเลย บางท่านนี่ อันน่ะ ทหารเขามาอยู่เนี่ยย่นเขาจะมาย่อนนะทุกคนมาย่อนย่อนปุ๊บแล้วเขาก็อยู่นี่นะ อันนี้ในเรื่องราวตั้งแต่แค่ก่อนสงครามทุกคนเลย เดี๋ยวทุกคนเนี่ยอันนี้ก็แม่นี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 ่ นี่ นี่ นี่เขาก็มุบอยู่นี่นี่ เขาก็ย่ามอยู่นี่นี่ นี่ ขี้หินเขาก็เอาอยู่แถวนี้นะนี่เขาจมมาไว้นี่นี่ โหผู้ยังสู้เห็นแล้วดอก <laughs> นี่ก็แม่นนี่ น่ะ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  เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ทุกคนเลย เขาเจ้าอยู่นะ อยู่ทั้งเทิงผู้กับแมนทุกคนแมนหมดขายเขาแถวนี้นะแมนหมดเลยเลยเวลายางเขาต้องระวังหนึ่งเศษแก้วทุกคน เออคันนี้ทุกคนนี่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  นี่ อันนี้แม่น ปลากระป๋องของเขาเจ้าว่างหันทุกคนเลยนี่ มันผ่านมาห้าสิบปีเลยทุกคนเลยนะมันก็เลยแบบ อันขี้เมงกินแล้วก็ คือว่าแหละมันก็เสริมไปตามกาลเวลาของมัน ปลากระป๋องทุกคนเลยนี่ ปลากระป๋องอันนี้คือสิมันบ่มีบ่มีห้อยจ้อทุกคน แค่แม่นว่าเขากินนี่มันก็มีห้อยจ้อได้ นะเนี่ยอันนี้จักจักแม่นเพียงนี่ จักฝายังนี่เขาก็ไม่รู้จัก นะมีภาษาอังกฤษอยู่ในนี้นี่ เอ็ม สอง เอ็ม สองสองเก้า เอ <laughs> อ้าว พ่อก็มีจักทุกคนเลยเอ้า อ่าทีมงานเฮา นั่งกระปุกคักแท้เว้ย เพียงแดดนั่งดิ้นโทรศัพท์คักแท้มันมีสัญญาณทุกคนในแถวๆนี้นะ มีสัญญาณ แบบว่าลิ้นซ้ำลิ้นอยู่บ้านเลยนะ สัญญาณคักเนาะ
หาของพ่ออยากซ่านะ
ศึกษาไปยังช้านี่ เนี่ยมันร้อนถึงอากาศบ่
โทรศัพท์มาจาก
โอ้โทรศัพท์ช้า
น่าจะโทรศัพท์ซ่า
อันแค่มันมีค่าอันหิวข้าวเฉยอยู่นี่คักเนาะ
แม่น
<laughs> นี่ แถวทางเทิงมีตั้งแต่ห้อยอัน อันเขาเจ้าอยู่ ในข้าวก้อนสงคราม
เออ
เนี่ยเป็นบังเกอร์เขาเจ้าหลาย
เออ
มีอยู่สามสี่ชั้นพุ
เออ
แต่นี่เป็นค่ายเก่าของเขาเจ้า
แม่นเขาจะอยู่ตะกี้เนาะ
แม่นอยู่ค่ายสงครามเฮาถามทีมงานเฮาแล้วว่าแถวนี้แม่นอีหลี
อืม
แล้วก็มีเศษแก้วอ่าเศษปลากระป๋อง ได้อาหารในนี้เป็นกวดไหว้เขาเจ้า
อืม เขาจะเอามากินนะ
มีหลายอยู่ เฮาย่างนี่เฮาต้องระวังในเข้าเศร้ากว่าปีที่แล้วเฮาย่างแถวนี้มีแต่มิ่นมิ่นตะไคร้ตะเกียงคือมิ่น
อ่า
คือกระป๋องนมนะมิ่นแถวๆนี้หลาย
เออ
แล้วต่อมาปุ๊บแล้วอ่าพวกเก็บกู้เขาเจ้ามาบ่เร็วนะเฮาก็บ่รู้จัก แล้วก็เศษเหล็กต่างๆก็มันเป็นราคาเด้เขาเจ้าก็มาเก็บไปขาย
อืม อืม
<laughs> เอาคุณจะได้เฮาลงไปเด้อคุณโอ้หนาวอยู่นี่มาไหวหินก้อนนี้โอ้จะมางามนั่น แถวๆตั้งพี่ที่เขาเอิ้นด่านสูง และก็ด่านนกยูง เนี่ยมันงามทุกคนเลย ก้อนหินแปะนี่นี่ นี่นั่นนี่ โอ้ยอ่อนซ่อน <laughs> เอา อันมันหนาวๆทุกคนเฮาคอยย่างลงไปจะฝิงแดดนะ <laughs> ย่างลงไปปุ๊บบ่มีสัญญาณทุกคนเลยอยู่โกนห้วยพุ่น อยู่ทางนี้เนี่ยโอ้ยลมนี่ฮัดตนบึ้มบึ้มบึ้มเลย ลมนี่แห้งขนาดเลย มาป่ามาดงคักบ่นี้ทุกคนเลย มื้อนี้นี่ คาดว่าในพานเฮามีมานจี้เขาจี้กินแล้วก็เมื่อมื้อนี้ <laughs> มีต้องซีเรียสทุกคนเลย เฮาว่าอยู่ลงหาปลาแต่มองเฮามีมองเฮามี มันหนาวลงหาไม่ได้ทุกคนเลยบ่ไหว <laughs> อันนี้ทางเฮาลงทุกคนเนี่ยทางเฮาลงเนี่ยเฮาจำเป็นต้องได้เฮ็ดตัวนี้ไว้เพื่อ อ่านะเฮาค่อยมาปุ๊บเฮาจะได้เห็นเพราะฉะนั้นแล้ว มันมันสิคือกันหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวเฮาต้องได้หมายไว้นี่เอาทุกอย่างให้หมายไว้ <laughs> หน้ามากนี่คือทุกคนนะงามเลยนั่นนี่ โอ้ยงามเด้ เอาไปปลูกไว้อยู่หน้าบ้านดิเนาะ <laughs> พอเลยเห็นต้นไม้แล้วค่อยสะอ่อนทุกคนนี่แหละค่อยจังมักป่านะ นะ <laughs> อ่ะ นี่ ฟืนเท่านี้สบายฟืนเท่านี้นี่ นี่ บ่ได้อึดแต่ฟืนแถวๆนี้ เอา นี่เขานอนอยู่ตีนด่านอันนี้ด่านสุดทุกคนเลย เป็นหินสุด แล้วเขานอนอยู่นี่นี่ นี่ อะโก้ยเอา นี่อยู่นี่บังเลยทุกคนเลยพูดลมมันขึ้น ลมนี่ มันก่ายไปเลย เขาอยู่นี่ นี่ เมื่อคืนนี้เขานอนอยู่นี่ทุกคนเลยนี่นอนนี่นี่คอยกูมุงเรียบร้อยเลยกูเปรียบร้อยเลย สายเปคาดแอกลงนี่ปัดกิ้งไปฮะ <laughs> ดังไฟโอ้ย
เออดังไฟอยู่นี่เมื่อคืน
แม่ดังไฟนี้
โอ้ย
ปาดกระโตพัด ไป เข้าถุงนอนโย่มันก็ออกมาได้ทีป่ะ นี่มานอนในผ้านะนี่แต่ละคนทุกคนเลย นี่ นี่นะทุกคนเลย นี่ นี่ครับเป็นพวกนี้อันใส่อู้คาดแกมันเรียบร้อยกันนะนี่แห้งเต็กแล้วนี่
ตัวแหงนอนอยู่นี่
แห้งกว่าเขาให้นานนาผ่าน <laughs> นี่ อุ้ย เอ้า นี่ผักสมิกนี่ สะอ่อนเลยทุกคนเลย นี่น้ำใสโอ้มีปลากั้งทุกคนเลยนะ ปลากั้งก็มีได้ โอ้ นะนี่อันนี้มักตัวอ่อนก็กินตัวอ่อนนี่ มักตัวแก่ก็กินตัวแก่ก็มีนี่พอดีกินนี่ทุกคนนี่ อ่อนซ้อนทุกคนเลย ถ้าว่าอยู่ในเมืองทุกคนเนี่ยเขาเจ้าขายกันนะทุกคนเลย นะ แล้วแต่เขาจะเฮ็ดดอกมัดอันสามมัดห้าพันบ่สองมัดห้าพันบ่นะ นี่ พูดหดพุ่นเลย นี่ มีปลาอยู่นี่นี่เห็นเห็นมันอยู่ แต่ว่ากลางเว้นมันเอาไม่ได้ลงน้ำกันหนาวมันชินหนาว นี่ อันนี้เฮ็ดเป็นน้ำใสทุกคนเลย แล้วก็ อยู่พุ่นกันเป็นน้ำอาบอยู่หลุมพุ่น มันเป็นหินทุกคนแต่นี่นี่อ่อนซ่อนทุกคนเลย นี่ คักนะนี่ ถือว่าน้ำกันยังมีอยู่นะ โอ้ปลาคอกั้งมีอยู่ด้วยนี่ นี่คนนี่ปลาคอกั้งนี่ นี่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 ตัวนี้ นี่ทุกคนนี่นี่นี่ นี่ปลากั้งทุกคน นี่เดี๋ยวเขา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 จะแย่หางมันอ่าไปแล้วพูดเขาคือหินแล้วนี่ ถือว่ายังมีอยู่เลยทุกคนเลยปลากั้ง แต่ปลากั้งนี่เห็นแต่ตัวน้อยตัวใหญ่นี่มันลีนะ อ้าวทุกคนเดี๋ยวบัดนี้ มีแต่ว่าเฮาก็สินึ่งข้าวท่าในพาน พอในพานมาปุ๊บแล้วก็ข้าวนมมีหยังกิน ที่เขา คันมีอันกินเฮ็ดกินแล้วก็จากมื้อทุกคนเลย <laughs> อ่า โอ้ ต้มน้ำบ่นี่ต้มยังนี่ ว้าวหอมแล้วนี่ อ่า ปาด คักเลยต้มน้ำนี่หอมได้
แม่
บรรยากาศได้เว้ย
สุดยอดอากาศบริสุทธิ์ บ่จริง
นี่ลูกคนเลย
อืม อ่าไฟเบาๆนะ
อ่ะสบายดีสบายดี
เอา
มันมื้อนี้นะ
โอ้มัน
โอ้
เฮ็ด
คนหมานเนาะ
โอ้ดีใจแห้งว่ะ
อาหารผู้เฒ่าพร้อม
เอาลงมาก่อนผู้เฒ่าผู้แก่มาก่อน
นี่
โอ้
โอ้
โอ้คักเลยคักเลยคักเลยนี่ ว้า
นี่
เนี่ยนี่โอ้
โอ
เฮ็ด
เห็ด
้คักเลยนี่มาดเลย
อาจารย์แกงเลย
มาแล้วทุกคนมาแล้วนี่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  ปาดโตหมกคักๆเลยบ้านนี้ นี่ เอาโอเคเลยทุกคนเลย เอาบาทนี่ กินมก คันนี้มันมกมัน สุกไว้อยู่ดอก ไม่แก้วก็ได้
มาให้อยู่ผมบ่ได้เอา น้ำไม่ใช่น้ำกินนะ
ฮึบ อ้าวนี่ มกกินลิ้นมันเข้าบรรยากาศทุกคนเลย นี่ นะนี่จะได้มันก็สุก
ยามหนาวต้องหมกมันเข้ากันรู้ได้
นี่
นั่งผิงไฟหมกมันยามเช้า
ไฟแห้งไฟแห้งทุกคนไฟแห้งไฟแห้ง
โอ้ย มาเป็นลูก
คนลุก พอ หมุนเหยียบไฟแล้วเบ็ดนี่ตัว อ่ะเอาอันหนึ่งสองอัน โอเคพอเลย เฮ้ย เฮ้ โอเคโอเค ไป กินน้ำอุ่นนี่โอ้พักแล้วดิ ช่วงนี้นี่ออนไลน์ทุกคนเลยอันบักเพิ่นพูดไปเป็นนี่นะ เฮ็ดบดนี่ พี่น้องทางไทยคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ ว่าราคาเท่าไหร่ เฮ็ดบดซำนี้ได้ ซำที่ทางเฮาแกงเนี่ย นะ อยู่พี่นี่โอ้สบาย
โลนึงสามสิบได้ทางเฮา
คันแม่นว่าเขาไปหาขายเนี่ย หลายซำเนี้ยซำนี้ซำนี้ซำนี้
สิบพัน
ถุงละสิบพันกีบ บ่แพง สิบกีบจากบาทวะ สิบบาทไปปลาย สิบสองบาทเนาะ
ฮอดบ่
หรือว่าสิบเอ็ดบาท
เหมือนว่าหาบาทหนึงนะ
ฮะ ฮะ
เหมือนว่าหาบาท
อ๋อสิบ อ่าหกพันห้าหกพันหกพันเจ็ด
สิบแปดบาทเนาะ
กับสิบบาทนะ สิบไปบาททุกคนเลย
สิบแปดบาท
เอาล้างเฮ็ดก่อนทุกคนไปเลย อืม ผ่านแก้วมาแล้ววันนี้เสียงเอกมาเลย คนมาอย่างนี้ เรียบร้อยทุกคนในบัดนี้นี่ สิไปแกงบัดนี้ ฮะ ฮึบโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อ่ะรอทาปรุงอย่างเดียวบัดนี้นี่ แต่น้อมีเกี่ยวน้อ เห็นบ่ โอ้ยังเนาะบ่เป็นไร โอเคตัวน้อยนี่
ที่ว่าผมครับ
ย้ำเอาต้นเนาให้กินไง
อาทูน อืม
โอ้ย
โอเค
ตั้งบ่จบ
จักว่ามันหนาว
เอาเยอะ เข้าใจดิ
อืม
โอ้บอกลึกที่เขาบอกเดียว
ไม่แห้ง อืม
รู้สึกมันบอกแล้วไป ไปพูดตลก
อืม เข้าทานเลยปะเข้ากับบรรยากาศ
หนาวๆกินหอย
อืม พบเจอพวกมา
ขอบใจหลาย
อ่า นี่ละ
ไพ่กระลืมหมานแล้วนะ
นี่
ทำ
ๆ
ใหม่แล้วบ่
โอ้ย
เอา
อ่า
โอ้หูจักเนาะ
วันนี้บ่อเพชรปะได้แกงเห็ดนี่ เพื่อไว้
เอาหัวใหญ่ผู้ใหญ่นะ
ฮอนร้อย
อ้าว
เอาผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่บ่จะได้หัวใหญ่ไปจะเอาให้ด้วยหัวใหญ่นะ
อืม แกงเห็ดเฮ้ยเข้ม
แกงหอยบ่เฮ้ยเผ็ด
อืม
แกงเห็ดบ่เฮ้ยเข้ม
อืม
ย้อนสาเหตุอะไร
โย
ตำเที่ยวป่ะ
หอยในเผ็ดมันจุ่มก้นบ่ได้
แมน
มันเผ็ดเข้มเห็ดนี่บ่ได้
เอา เรียบร้อยทุกคนในบ้านนี้ บ่ได้น้ำเห็ดมันสีออกได้นี่เลย สีหัวจะเครือพร้อม ขาดแต่อย่างเดียว โนมีอันส้มใส่ อะ โอ้อันนี้นี่ถ้ามาเฮียนี่เว้นแล้วได้นี่
โอ้โซ่สีมือแกงเห็ดเนาะ
เออ
แสดงว่าได้กินเห็ดในสองข้าวแล้ว
ต้องทำแล้วโอเค
อาหารชั้นสูงคำนึง
พอใจ อ้าว มันจะโอเคนะ ฮึบ นานพอดีป๊อแป๊บโหลดได้
มันจะเงียงมาข้างนี้นะ
อ่ะ โอเคดี แล้ว บ้าคักอยู่เลยทุกคนเลย อืม
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คันหมดกันไปกินพุ่นน่ะเฮยคักนะเฮยฟ้าอู้มาทำนะคักเลยได้
เอานะสะโดดปิ่น
อืม อืม มีแนวย้างคนเฮา
อืม
หามาได้กิน นี่แหละ มนุษย์เฮานะ
อืมบัตรใจซีบ่
เอ้ย อืม มีแนวหยัง
เฮาเนี่ยได้กินอยู่กับครอบครัวกินอยู่ได้แต่ไม่ได้กินอยู่ร้านอาหาร
อืม
มันไก่อะจ้ะ
กินอยู่ร้านอาหารเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ลำบากใจเฮาสุดๆอืมนั่นละ
แล้วก็งบเฮาบ่พออีก ตัวนี้เฮาหาเอง
ธรรมชาติบ่ต้องเสียเงินเนาะ
บินมันสิมาเท่าใดเนาะบ่ไปกินอยู่ร้านอาหาร
อืมเออ
อืม
ทุกอย่างอาหารอาหารมันมาจากพี่เมิดเด้มันไปจากพี่เมิด
แม่
อืม แพง
มาปรับลม
ฮ้อนฮ้อนทุกคนฮ้อน ฮ้อนแล้วบัดนี้ฮ้อนแล้ว ฮะ อันนี้บทเฮาอยู่ พักกินข้าวนี่นี่ นี่ ค่อยสิเอานี่มื้อทุกคนนี่นี่นี่ค่อยเอามาว่านนี่นี่ ป้าไว้มันก็ตายนะค่อยเอามือไว้นี่ ปลูกใส่ต้น อันน่ะ ต้นอุโมงค์ ในพานนี่มือแล้วในพันผ้านี่นี่ เราอยู่ในนี่นี่ <laughs> มีหมึกเดือยพร้อม เราเก็ตแล้วเมื่อเมื่อวานนี่ อูแล้วก็ผูกอยู่นี่นี่ผูกอยู่นี่ และ อยู่นี่มีสัญญาณทุกคนมาสัญญาณมาจากบ้านพุ่น นอนอยู่นี่ลิ้นโทรศัพท์สบายปล่อยวิดีโอสบาย และอันนี้ก็เป็นกระป๋องเบียร์เรามาต้มกาแฟกิน นี่ อ้าว ขอบคุณขอบเจอที่ตามทุกคนเลยพบกันในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าเดี๋ยวค่อยไปเชื่อติดตามกันทุกคนเด้อ <laughs> บ๊ายบายทุกคน